ที่เก็บแปรงจากขวดสวยๆทำง่ายมากด้วยนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้ขวดน้ำทั้งหมด 3 ขวดนะคะ ขวดแรกค่ะ เราก็จะทำการตัดออกเป็น 2 ส่วนนะคะ นี่ค่ะ ขวดนี้เราก็จะทำเป็นตัวฐานนะคะ เราก็ตัดเส้นตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่1นะคะ ต่อมาเราก็จะตัดด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะตัดเผื่อไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะประกอบทั้ง2ส่วนนี้เข้าไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้เราจะไม่ใช้นะคะ เราจะใช้ส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะเพิ่มความสวยงามนะคะ โดยการตัดตกแต่งขอบตรงนี้ค่ะ ให้เขาโค้งๆนะคะ นี่ค่ะ ตัดเป็นคลื่นตามเส้นตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะประกอบทั้ง2ส่วนนี้เข้าไปด้วยกันค่ะ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำ2ขวดที่เหลือค่ะ มาตัดเอาเฉพาะบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะตัดส่วนนี้ออกมาก่อนเลย เราจะใช้บริเวณปากขวดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่อ้อมจะใช้กรรไกรเล็มลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ และอีกขวดหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำปากขวดส่วนนี้นะคะ มาประกอบเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทำการวาดก่อนนะคะ เพื่อจะทำการเจาะช่องค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะเข้าไปวัดด้านในแบบนี้เลย กะระยะให้อยู่ตรงเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ใช้ปากกาเมจิกนะคะ วาดตามเส้นตรงนี้มาได้เลย นี่ค่ะ นี่นะคะ และวาดอีกข้างหนึ่งค่ะ ตรงเส้นแบ่งครึ่งกลางเลยนะคะ แล้วก็วาดได้เลย หลังจากนั้นค่ะ เราก็ตัดตามเส้นที่เราวาดไว้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตัดตามเส้นที่เราวาดไว้ได้เลย นี่ค่ะ เราก็จะได้กับช่องแบบนี้นะคะ และอีกช่องหนึ่งก็ตัดเหมือนกันเลย นี่ค่ะ และตอนนี้พี่อ้อมก็ตัดเสร็จทั้ง2ช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะนำปากขวดที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะหมุนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็หมุนแล้วค่อยๆดันออกมาแบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าปากขวดตัวนี้จะหลุดเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็ค่อยๆหมุนขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ดันด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ และอีกชิ้นนึงก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำฐานตัวนี้นะคะ มาประกอบเข้าไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ กดลงไปให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้กับที่เก็บแปรงจากขวดแบบง่ายๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แปรงสุดสวยของเราใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ที่เก็บแปรงที่เก๋ไก๋มากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ